VG-Time ตอนนี้เป็นตอนค่อนข้างแปลกๆกว่าทุกที โอเค คราวนี้เรามีแขกรับเชิญ ไม่ใช่แขกรับเชิญ แต่เรา ปกติคุณเคียวเขาจะ
อยู่ที่วีคอร์สครับ
อยู่ วีทั่วครับวันนี้มาอยู่ VG-Time
ไปดูบ้างก็ได้นะ
วันนี้ <laughs> เราวีคอน
อ่าจับมือจับมือ
เคยประเด็นคืออ่ะวันนี้คุณเคียวจะเริ่มเล่นแวนการ์ดกันใช่ไหมใช่
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าทั้งชีวิตไม่เคยแตะการ์ดเกม
<laughs> ไม่
ถ้าไม่นับสลาฟ
มันไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่ใช่ไง เออก็คือไม่เคยแตะมาก่อนทั้งยูกิและใดๆทั้งปวง
ถ้าเราดูในอนิเมะเวลาพระเอก มันสอนเล่นการ์ดให้ใครสักคนเนี่ย มันดูท่าทางจะสอนกันง่ายผิดปกติพูดนิดเดียวนิดหน่อยมันก็เข้าใจกฎกันเรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้เราจะพิสูจน์เราจะมาพิสูจน์กันว่ามันเป็นไปได้จริงหรือเปล่าว่าสอนแบบไอ้ที่อยู่ดีๆมาโผล่ดาวเคราะห์เคเนี่ย
อืม
มันทำได้จริงไหมแล้วก็จะใช้ ไอ เด็ก อันนี้เป็น ไอ เด็ก ของอันนี้นะ
อืม
สองกล่องสู้กันก็เมื่อกี้จริงๆแล้วก็คือเราให้คุณเคียวเขาอ่านกฎไปหน่อย พยายามอ่านกฎแล้ว
พยายามอ่านกฎมาเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้วครับ
อ่าก็คือแล้วก็นั่งดูเล่นเมื่อกี้ที่ถ่ายรายการประเด็นคือ เนื่องจากในโลกอนิเมะเนี่ย มันอธิบายไว้ว่าการ์ดเกมมันฮิตมาก เป็นโลกโลกแวนการ์ดเป็นการ์ดเกมมันฮิตมากแล้วก็ คือเราคงคิดว่ามันคงไม่แปลกถ้าจะเคยผ่านตาดูคนเล่นมาบ้าง
อืม
แล้วก็ตอนที่ไคคุงสอนนาโอกิในในภาคลีเจียนเนี่ย มันให้อ่านมันให้อ่านกฎไปหน่อยนึง เราก็เลยพยายามสมมุติว่าเออ
คือในอนิเมะก็มีแผ่นนี้ให้ด้วย
ไม่มันเป็นในในมันเป็นมันเป็นเล่มอะประเด็นคืออ่ะเราก็เลยพยายามจำลองให้เหมือนที่สุดและพยายามเป็นไปได้มากที่สุดก็สอนทีเดียว
อืม
เล่นได้เลยแล้วก็ให้อ่านกฎไปก่อนอ่ะเลยแล้วก็
อืม
เรา เราเอาการ์ดไปใส่ sleeve มาแล้วแล้วก็อันอันนี้เราจดบทของการ
อืม
จดบทของการที่สอนแบบในอนิเมะมาเรียบร้อยแล้วเราจะทำตามลำดับนั้น
โอ้โห
อย่างเป๊ะๆเนื่องจากเป็นการหมดแมทเล่นๆเอาฟิลมาบ้าง
มันไม่ง่ายเลยที่จะทำให้ฟิวเรียบ
แย่
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เป็นอะไรหรอ
ไม่ไม่ไม่ จริงๆเราควรทับมันไว้ก่อนไหม
มันกดไปแล้ว
ก่อนอื่นพอเริ่มปุ๊บเลือกการ์ดเกรดศูนย์หนึ่งใบไปไว้ที่เอ่อแวนการ์ดอ่ะวาง deck ก่อน
การ์ดเจ็ดศูนย์
เลือกการ์ดเกรดศูนย์หนึ่งใบไปไว้ที่ damage zone เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
เลือก
ใจเย็นใจเย็น
เลือกการ์ดเกรดศูนย์หนึ่งใบไปไว้ที่ Vanguard circle ให้เป็นแวนการ์ดเลือกแวนการ์ดของเรามานั่นแหละ
จึง
อืม อ่ะจั่วการ์ดขึ้นมาห้าใบ จากนั้นสามารถเปลี่ยนการ์ดบนมือได้ตามใจชอบกี่ใบก็ได้ครั้งหนึ่งให้มีแบบการ์ดเกรดให้มีการ์ดเกรดครบหนึ่งสองสามได้จะดีที่สุด
อืม
อืม เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนอย่างนั้น
ยังไง
<laughs> เอาแล้วไง
เอากลับเข้าเด็ก
เอาแล้วไง
อ๋อเอากลับเข้าเด็กเอากลับเข้าเด็ก
เฮ้ยพูดเหมือนในอนิเมะมันชักจะไม่ได้แล้วเอา
<laughs> เอากลับเข้าเด็กเอากลับเข้าเด็ก
เอากลับเข้า deck แล้วก็คือสับแล้วก็ เอากลับเข้าไปตามจำนวนสมมตินี่เปลี่ยนสามใบก็สับ deck
เปลี่ยนกี่ใบก็
เอาเข้าไปเปลี่ยนกี่ใบก็เอาเข้าไปเท่านั้นแล้วก็จั่วใหม่ตามจำนวนนั้น
อ่า
เอาแล้วไม่ไม่เอากลับเข้าไปล่ะ
เอาเข้าไปเข้าไปข้างล่างใช่ไหม
ไม่จำเป็นคือเข้าไปสับอะคือมันอาจจะได้ใบเดิมก็ได้
เข้าไปแล้วสับ ได้ครับแต่เมื่อกี้ในมือคุณเคียว
โอ้โห
เฮ้ยพอ
เกรดศูนย์
ทำไม
มันได้แค่นี้
โอ้เยี่ยมยุทธ เอ้ย
ถ้ายังไม่เป็นไปตามในอนิเมะที่มันดูราบรื่นเท่าไหร่
อ่าต่อครับต่อต่อ
เอาล่ะก่อนอื่นแวนการ์ด ตอนนี้เราจงให้นึกภาพตอนนี้เราอยู่บนดาวเคราะห์เค
โอเคโอเคโอเค
อยู่ไหม ไม่ทึ่งแบบเห็นดาวเห็นฉากหลังเห็นแบบภูเขาอะไร
สีส้มๆใช่ไหม
ไม่รู้อะ
<laughs> เอา โอเคเชิญครับเชิญเชิญ
อ่าตกลงเห็นไหม
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคเราอยู่ดาวเคราะห์เคแล้ว
บังคับเห็นนะ
เอาล่ะแล้วก็มาเริ่มกันเลย
ให้ให้คุณผู้ชมดูได้ไหมว่าได้อะไรบำรุงมาบ้าง
ไม่ได้โชว์มันจะ
นี่คือเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
คือเปลี่ยนมาแล้ว
มันโฟกัสเห็นไหมดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาคงรู้แหละว่ามันนั่นแหละ
โอเค เออเราตอนนี้เรามีความสามารถสองอย่างคือ call กับ ride
อ่าฮะ
call คือการเรียกพวกพ้องมา
อ่า
อ่า
call
call ride ก็คือการเพิ่ม
copy แผ่นลงแผ่น
ไม่ ride คือการเพิ่มมันเพิ่มเกรดแวนการ์ด
อ่า
เอาล่ะก่อนอื่นก็เริ่มกันเลย stand up Vanguard
Stand up Vanguard
Vanguard ชิง
ฟิง
บางอย่างมันชักจะไม่เป็นไปตามในอนิเมะเท่าไหร่
<laughs> นี่ขำจริงจังมากเลย
เนื่องจากฝั่งนี้เป็น คนสอนก็จะขอเริ่มก่อน
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม ที่ปกติก็ปล่อยให้ฉุบเลือกกันนะเอาล่ะก่อนอื่นจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เลือกการ์ดเกรดที่สูงกว่าหรือเท่ากับหนึ่งขั้นไอ้สูงกว่าหนึ่งขั้นหรือเท่ากันมา
อืมอืม
ได้ลงไปก็ ride อย่างนี้เรียกว่า ride
อืม
ด้วย skill ของตัวนี้ที่ชื่อ skill ว่าผู้เริ่มต้น
อืม
เมื่อมีเกรดที่สูงกว่ามาใต้ทับ call ลงมาช่องนี้ได้
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าปกติคอลงมาไม่ได้ต้องอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่แต่ส่วนใหญ่มันออกแบบมาให้เป็นผู้เริ่มต้น คือคือในนั้น
<laughs> แล้วนั่นอะไร
คือในนั้นมันก็มีผู้เริ่มต้นอยู่ใบหนึ่งที่แกไม่ได้เลือกออกมาก็
ก็ไม่บอกอ่ะ
ก็ก็ในอนิเมะมันไม่บอกอะ
โอเคครับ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 
เอาล่ะ
เฮ้ย
ก็เนื่องจากว่าเป็นตาแรกก็ยังโจมตีไม่ได้ก็จบ turn ตาฝั่งนู้นละ
อ่า เราสามารถที่จะ
จั่วการ์ด
จั่วการ์ด
หนึ่งใบ
หนึ่งใบฟึบโอ้ติดไปสองใบโทษหนึ่งใบอ่าแล้วก็
ไร
ไล่ทับลงไปเลย
ใช่แล้ว
ใช่
เฮ้ย
ผู้เริ่มต้น เมื่อเป็นตาฝั่งโน้นก็สามารถโจมตีได้
อืม โจมตี
อืม โจมตีด้วยการหันการ์ดอย่างนี้
อย่างนี้
อืมแล้วก็บอกว่าโจมตี
โจมตีแวนการ์ด
อ๋อโจมตีการการแต่เนื่องจากพลังตรงนี้ สี่พัน ตรงนี้เจ็ด
อ้าว
ตัวนี้ หกพัน มันก็เลยโจมตีไม่เข้า
โอเคถือว่าไม่ได้ฮิต
ไม่ไม่แต่ว่าเมื่อเมื่อแวนการ์ดโจมตีสามารถ drive check ได้ drive check ก็คือการเปิดการ์ดไปบนสุดของกองการ์ด
อืม
อ่ะเปิด
ปิ้ง
อ๋อ ปกติในอนิเมะนะตรงถึงฉากนี้นะ มันจะควรจะเปิดได้ critical trigger เพื่อจะได้สอนได้
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีอย่างนั้น <laughs> การ์ดที่เช็คได้ก็จะไปที่เก็บไว้ขึ้นมือไปเป็นเหมือนจั่วฟรี
อืม นะฮะ
ก็อย่างนี้คือตีไม่ฮิต
อืม
ก็มาถึงตาฝั่งนี้แล้ว
อ่าจบ turn นี่คือจบ turn โอเค
ก็ จบ turn อันนี้จั่ว เอาละร้ายเป็นเกรดสอง แล้วก็ call เราสามารถ call การ์ดลงมาได้
อืม
ลงช่อง rear guard ได้ตราบใดที่เกรดไม่เกินตัว Vanguard นี่เกรดสองนี่เกรดสอง
ตัวตัวที่ ride ลงไปเนี่ยต้องเท่ากับตัว Vanguard หรือมากกว่าหนึ่งถูกต้อง
อืมใช่
โอเค
แล้วเราก็สามารถเรียกพวกได้ยิ่ง Vanguard เก่ง rear guard ที่ออกมาก็สามารถ
ก็จะ อัพตามไปด้วย
อัพตามไปด้วยใช่แล้ว
อ่า
อ่าก็ call
call ได้กี่ตัว
call กี่ตัวก็ได้แต่
call เต็มสนามเลยก็ได้
ได้ไม่บังไม่ไม่จำกัดอยาก call กี่ตัวก็ call ตามที่ยังมี เอาล่ะก็โจมตีการโจมตีก็คือ หันอย่างนี้แล้วก็โจมตี
ต้องนอนก่อนด้วย
ในการโจมตีสามารถเอา rear guard ที่อยู่ด้านหลังสามารถเพิ่มพลังให้ตัวที่อยู่ด้านหน้าได้เรียกว่า
อ่า
boost
อ่า
หนึ่งหมื่นหกพันโจมตี Vanguard อีกฝ่ายที่พลัง สี่พัน ตรงนู้น
ก็ฮิตใช่ไหม
ใช่อ่าฝั่งนี้โจมตีเมื่อแวนการ์ดโจมตีก็สามารถ drive check ได้ก็เช็ค ไม่มี trigger ก็จะโดนอีกฝ่ายจะโดนหนึ่ง damage
หนึ่ง damage
อืม
คือตัวนี้โดน damage
เอ่อเมื่อแวนการ์ดอีกฝ่ายโดน damage ก็เอาการ์ดใบบนสุดของ deck ไปไว้ที่ damage zone ก็
ชึบ
ก่อนเออเออคือฉากนี้นะถ้าเป็นอนิเมะมันก็จะมีมันก็จะเจอ trigger นะ แต่ในความเป็นจริงมันไม่เจอ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโจมตีแวนการ์ดอ๋อโทษนะมันวางงี้
อ้าว แล้วทำไมออกแบบมาทำเผื่อเลยล่ะ มัน
มันว่าอย่างนี้อ่ะมันเป็นเอาเอาเป็นว่า เอาเป็นว่ามันวางอย่างนั้นแล้วกันนะเมื่อตี คือก็เมื่อโดนโจมตีก็ใช่ว่าจะรับ damage อย่างเดียวสามารถป้องกันได้ด้วย
อืม
ป้องกันคือเอาการ์ดบนมือมาป้องกันลงช่อง guardian ตรงนี้เรียกคือ
อืม
guardian zone อืมป้องกันสิ
อืม ป้องกัน
การ์ดที่ป้องกันห้ามเกรดเกิน Vanguard ตัวเองนะ
เยี่ยม นี่แล้วกัน
โอ้
ปึ๊บ
อ่าคราวนี้เมื่อป้องกันก็สามารถเอา shield ตรงนี้หนึ่งนี่คือพลังป้องกันหนึ่งหมื่นมาเพิ่มให้
อืม
Vanguard ตรงนี้จะรวมเป็น
หนึ่งหมื่นสี่พัน
ตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันก็โจมตีไม่เข้า
นี่นะเพราะฉะนั้นตานี้ก็ถือว่า
ป้องกันสำเร็จ
ป้องกันตัวเลยไม่ฮิต
เออไม่ฮิต
โอเค
อันนี้ก็เมื่อใช้เสร็จก็จะไป drop zone นู้น
จะไปดับโซน
สองหมื่น เหมือนเดิม soul blast สองหมื่นสองพันโจมตี Vanguard
สองหมื่นสองพันโจมตีแวนการ์ด
อืม
No guard
Drive check first second โดนหนึ่ง damage
อืมไม่ไหม พิงข้อหก damage แพ้แล้ว
อ่าครบหก damage แพ้
อ่า
เรียบร้อย
มีขั้นตอนไหนที่ เรายังไม่รู้อีกไหม
เอาล่ะสรุปว่า มันเป็นไปไม่ได้ในที่จะสอนแบบสอนแบบอนิเมะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะให้เออให้ฝ่ายดูเรื่องเลยที่มันพูดกันสั้นๆ
ถูกต้อง
แป๊บแป๊บมาถึงก็ ride
จัดเลย
call รู้เรื่องได้ trigger ตอนแรกโผล่มาก็ได้ critical trigger เหมือนแบบจัดไว้เพื่อการสอนโดยเฉพาะ
ถูกต้องนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าดาวเคราะห์เคไม่เคยไม่เคยช่วยใคร ไม่เคยช่วยอะไรเลย
เอาล่ะ
อย่าอ้างดาวเคราะห์เคนะครับคราวหน้า
อืม
เอาล่ะก็เป็นไงเห็นภาพดาวเคราะห์เคบ้างไหม อืมไม่เห็นเหมือนกันแหละไม่เห็นมีใครเคยเห็นจริงๆหรอก มีแต่อนิเมะ
ในอนิเมะมันมีไหม
นี่คือในอนิเมะนะตอนเริ่มเล่นนะตอนที่มันบอกให้นึกภาพดาวเคราะห์เคทุกคนนึกได้แล้วกับไปยืนอยู่ตรงนั้น คือแบบมีฉากพ่อนกบินได้ก็ดาวเคราะห์เคเหรอเนี่ยอย่างนั้นเลย งงไหม
ไม่มีใครเคยเห็นไม่มีใครเคยไป
มีคนเคยไปนะในอนิเมะ
เพียง
แต่มันไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักคือตอนมันสอนน่ะมันบอกให้นึกภาพดาวเคราะห์เค มันก็นึกได้
ทุกคน ทุกคนว่าเราสอนง่าย
บทสรุปก็คือมันเป็นไปได้ได้เพราะฉะนั้นก็
สรุปได้ตามนี้
เวลาจะสอนเพื่อนก็กรุณายื่นกฎให้และช่วยสอนนั่งสอนเล่นเป็นเพื่อนกันสักชั่วโมงหนึ่งน่าจะน่าจะ
น่าจะ
มีประโยชน์กว่า
make มัน make sense กว่าในอนิเมะเยอะ
อย่าเอากฎไปโยนให้เขาแล้วก็มาเล่นกันเลย ไม่ได้
<laughs> เอาล่ะก็ตอนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็
อย่าลืมกด
กดติดตาม subscribe channel เราด้วยนะครับแล้วก็ดูอย่าลืมดู
subscribe
วีคอร์สของปีเขียว
ไม่ต้องพูดบ่อยก็ได้มั้งประโยชน์นั่นนะ
โอเค ครับครับผมเย้
เอ